ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับการส่งสุขปีใหม่ด้วยกระเช้าสินค้าสหกรณ์ โดยสินค้าของสหกรณ์นับว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตผลแห่งความสำเร็จของการสหกรณ์ไทย ซึ่งขบวนการสหกรณ์ถือเป็นแหล่งผลิตสินค้าที่มีศักยภาพหลากหลายชนิด ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ดังนั้นการเชื่อมโยงเครือข่ายสินค้าสหกรณ์จึงเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการส่งเสริมตลาด และช่องทางในการจำหน่ายสินค้าสหกรณ์ให้กระจายไปยังทุกจังหวัดทั่วประเทศ กว่า 100 ปีการสหกรณ์ไทยกับความสำเร็จที่มีมาอย่างยาวนาน ในการพัฒนาสหกรณ์ ซึ่งเป็นองค์กรธุรกิจระดับฐานรากของสังคม ที่มุ่งหวังนำประโยชน์สู่สมาชิกและชุมชน โดยการเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจในระบบสหกรณ์ ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า และผลผลิตของสหกรณ์ รวมถึงช่วยเพิ่มโอกาสในการแข่งขันทางธุรกิจ และสร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายสหกรณ์ได้ เมื่อการสร้างเครือข่ายช่วยเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ระหว่างสหกรณ์กับสหกรณ์ สิ่งที่เห็นตามมาคือความเข้มแข็งของขบวนการสหกรณ์ทั้งระบบ นั่นถือเป็นความสำเร็จของขบวนการสหกรณ์ไทย ที่ทำให้เกิดความเข้มแข็ง ประโยชน์ตกอยู่กับสมาชิกสหกรณ์ที่ได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพ และราคาถูกกว่าท้องตลาด ส่งผลให้สมาชิกและเกษตรกร มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในที่สุด
เราก็มีการรวมกลุ่มแล้วก็มีทางสหกรณ์ก็มาส่งเสริมอาชีพนะครับ มีทั้งเงินทุนมีความรู้มาให้ทางกลุ่มเราทำให้มีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
มีความภูมิใจค่ะที่ได้เป็นลูกสมาชิก เพราะว่ามีโอกาสที่ดีขึ้น แล้วก็ความเป็นอยู่ครอบครัวก็ดีขึ้นค่ะ